หรืออายนั้นยังอยู่เปลี่ยว คงไม่คงเกี่ยวสาวหมอลำสันตี สาวหมอลำนี้ก็ยังไร้คู่ สาวหมอลำนี้ก็ยังไร้คู่ ได้โปรดเอ็นดู จะได้ไหนนี้ รำรัก หมอลำคนยากสาวนั้นขอฝากน้ำใจไม้ตี ขออายอย่าได้ด่าตก ขออายอย่าได้ สองถ้าอายตกลงรีบสนอง ขอบคุณนะจากแฟนๆที่มาขันหนาแน่อยู่ในวงหมอลำ พอถึงเมื่อเวลายามค่ำ พอถึงเมื่อเวลายามค่ำ พวกหมอลำก็แต่งตัวขึ้นเวที ส่วนพวกหมอลำก็ พูดว่าตัวน้องยานี่มันผอมเกินไป เรื่องผอมน้องว่าไม่เป็นไร
ต่อ
ไปเลยบ่ได้พังคำ ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆคนที่เห็นหมอลำเป็นคนจนจึงพากันไปอุดหนุน ส่วนพวกหมอลำก็จะไม่ลืมบุญคุณ ส่วนพวกหมอลำก็จะไม่ลืมบุญคุณขอขอบพระคุณขอขอบคุณขอบคุณขอขอบพระคุณขอขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
เด็ก
ขอบคุณค่ะสะก่อน บ่ปากว่าไปนำขอบคุณค่ะนะ
เอาขึ้นไปดูทุกคน
เอาอยากเข้าไปหาหมอแคน
เด้อเด้อขอนขอซ่อนได้บอผัวไผนอห่างห่างกลับบ้านไปนอลืมแล้วบอคำสีสัญญากับว่าจะเป็นแฟนกันนั่งฟันจนแจ้งสายตาอ้ายหล่อนและมองคนอื่นมันขมคืนสะท้อนใจน้องบ่เศร้าหล่อเล้าเอากินพี่ชายหลงเล้าเอากินพี่ชายคมขายหน้าตาลอละโฮอยากยืมไปเป็นผัวเราจะหลงเมามัวรักเรายิ่งใหญ่ถ้าหากเมียหลวงเต็มใจ ถ้าหากเมียหลวงเต็มใจเขาเป็นเมียอะไรจะได้ไหมคนดีเขาเป็นเมียอะไรจะได้ไหมคนดี สู่ไผผัวไผเด่น สู่ไผผัวไผเด่นเขาเป็นเมียอีหลีของเจ้านำแน่น้องบ่แค่ดอกเป็นเมียอะไรน้องบ่แค่ดอกเป็นเมียอะไรสิพอได้บ่ละใช้กันเปิ้งเซิงบัววันเปิ้งเอ้ยไข่เปิ้งเซิงบัววันเปิ้งเอ้ยแม่นผัวผู้ใด มางามแท้
ก็ใกล้ปากแล้วอันนี้ใกล้ปากนั่น เอาอีกก่อนหนึ่ง
สิเอาคนไหน
เออเอาก่อนได้ก็ได้
และสิเอาคน
ฮะ เออเอาก่อนได้ก็ได้
ได้ยินวอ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 นห้องเสียงทรงนางนี้อายเอ่ยผีสางยักษ์ป่าดงห้องเป่าโปโนเถาทำเป็นหลายลูกดูลูกแห่ไก่สายก็มองมือมันดันมันถือกระบองเพชรเปรียบมือถือคอนเขาว่าดงดวนนั้นก็จะนำลัดลวงมีทั้งเสียนลอยเหลี่ยมเทิงไม่แก่ก็อยากเป็นย่อปืนจากผู้ผายิ่งแต่ ยักนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อยักนั่นนานั่นนานั่นนาละมันแดกจะขอนเลยดันดวนนี้เขาว่าข้าจะนำนี้มีฤทธิ์ที่ฤทธิเดชมีคาถาลับดีลวงกายผู้พานี่ละแม่นดังกิ่งคันหนึ่งก่อนทาลายมุนโอสายข้อน้องเอ้ยยาเอิญเอ้ยเอิญเอ้ยเอ้ยยาเอิญเอ้ยเอิญเอ้ยเอ้ยเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อตึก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 มอละสุมละแม่นหอดอุ่นคัน กอดเท่า
เห็นกอดมุนทลาย
ก่อนมูลทลายนั้นนันนาหานวลนาคนาหานวลในเอ่ยเลยไปหนาผาสั้นลอยลันจักจันแห่งห้องนางนวลนั่นเอ่ยสีหน้านวลแขนขวนนอนบวนเท่านี้นาง
อีหลาสิว่าใส่ดนตรีบ่ลูก คันสิว่าใส่ดนตรีสิบอกอาจารย์ดนตรีเพิ่นตีให้ เออ อ้าวซ้ำถ่าเวลาเด้อ เออ เดี๋ยวจะพึ่งลง สิ3 ทุ่มขึ้นมาเลย เออให้เพิ่นมาเปิดงาน เอา เปิดผ้ากั้ง แป๊บหนึ่ง บ่ตัว แม่บ่ล่ำทั้งสั่น น้อยโพด พ่อแต่เปิดผ้ามาน มองเห็นฐานเศร้าภาษา ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเพิ่นปล่อยเงินไปหลายล้าน โอ้ย รัฐบาลเฮานี่ก็แสนดีเด้มาใหญ่ เพิ่นคิดไว้ทำไว้ แก้ปัญหาปากท้อง แก้นโยบายทุกๆด้าน เพื่อชาวบ้านพวกหมู่ไทย ค่าน้ำไฟกะลงพร้อม ค่าน้ำมันกะลงอีก อีกทั้งการท่องเที่ยว เสนอผ่านนโยบาย มีหลายๆมิติ มีหลายๆโครงการผ่านฉลุยมาแล้ว อีกอันหนึ่ง กับทั้งเงินดิจิตอล 16 ปีขึ้นไปสิได้คนละหมื่น กับโครงการอื่นๆ กับโครงการอื่นๆ กับทั้งการพักหนี้ 3 ปีเด้อแม่ใหญ่ เพิ่นแก้ไขนโยบายทุกๆด้านคงดีขึ้นกว่าแต่หลัง กับทั้งเงินดิจิตอล 16 ปีขึ้นไปสิได้คนละหมื่น กับโครงการอื่นๆ คอยเบิ่งไปเรื่อยๆ เฮานั่นให้เบิ่งไป เพิ่นกะหัวกะได้ เป็นใหม่ๆบ่ทันโดน เป็นใหม่ๆใจเย็นๆ อย่าเคี่ยวเข็ญกันหลาย พวกหมู่ไทยเฮาเอ๋ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เจ้าเพิ่นมาเปิดงานสะก่อนบัดเนี่ย